เดจาวูสุดๆ คิดว่าไทยน่าจะปาดเซตแรกไปได้ แต่ที่ไหนได้โดนเพื่อนปาดกลับแม่เปิดสนามมาตอนแรกเป็นสาวเพียวกับสาวบุมบิมซัดตุบซัดตับซัดแบบโอ้องลงสุดๆ ส่งมาคือตบทับตบได้แต้มตลอด แต่เขาก็สูสีกับเราอยู่นะเซตแรก แต่ความที่เราเล่นได้เร็วเล่นได้ตามระบบความสะพรึงตอนนั้นความในหัวจิตหัวใจทั้งคนในสนามรวมทั้งแอด ที่นอนดูที่บ้านแบบมุมกล้องที่เวียนหัวมากๆ คิดว่ายังไงไทยน่าจะฟ้าคว้าเซตที่หนึ่งไปได้ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเดจาวูอีกแล้ว เมื่อไทยเรานำไป ยี่สิบสี่ ก่อน และโดนพี่ส้มๆของเราปาดไปแบบไม่ไว้หน้าเจ้าภาพเลย เสียงในสนามจากที่เฮดังลั่นสุดท้ายเงียบกริบ กลับมาเซตที่สองส้มๆกับไทยนี่หนังคนละม้วน ส้มๆกลับไปเซตที่สองกลับไปแก้เกมกับสาวไทย มาครั้งนี้เขาบล็อกก็จับเราได้อยู่ จับได้ทุกทิศทาง สังเกตคือเขาเนี่ยจะสามารถนำเราได้ตั้งแต่ม้วนเดียวยันจบเซต สาวไทยของเราอย่างบีมพิมพิชยาโคกรำเล่นไม่ออกถูกถูกถอดออก <laughs> ถูกไม่ใช่ถูกเปลี่ยนออกให้สาวโมเมลงมาเล่นแทน และโมเมก็บ้าระห่ำมาก นางก็ตบเอาตบเอาตบแบบไม่กลัวอะไรด้วยซ้ำแต่เซตที่สองเขาจับทางเราได้หมดเลย และโค้ชของเราก็มีการเปลี่ยนตัวเอาชมพู่พรพันธ์ออก และส่งโสโสรยาพรหมล่าเข้ามาเซตแทนในปลายเซตแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สุดท้ายเป็นส้มๆที่ชนะเราไปในเซตที่สองส้มๆกลับไปคือไปทำการบ้านมาได้ดีมากในระหว่างเซตกลับมาปุ๊บมาทำลายเกมรับบอลแรกของเราจนเละเทะหมดกลายเป็นสุดท้ายเราไม่สามารถนำบอลมาเล่นได้ตามระบบของเรา สังเกตได้คือมีการแรลลี่ที่นานมาก มีการได้แต้มแบบลูกคลุกคลุกคลิกคลิกลูกที่ตั้งใจเล่นนี่คือเล่นได้ยากมากๆ เซตที่สามกลับมาอีกครั้ง ส้มๆเป็นฝ่ายนำสาวไทยไปแบบม้วนเดียวจบ แต่มีลูกสวยๆให้เห็นหลายลูก และที่สำคัญมีการแรลลี่ที่นานมาก นั่นหมายความว่าคือทั้งสองทีมเนี่ยสามารถขุดบอลรับบอลได้ถูกจุด ยืนได้ถูกจุดและแก้เกมได้ดี แต่ไม่เสียดายอย่างหนึ่งคือการเสิร์ฟที่พลาดของสาวไทย คือเสิร์ฟเสียบ่อยจนแอดนี่ร้องเอามือทาบอกแล้ว โอ้ ไม่น่าเสียเสิร์ฟเสียเยอะกันขนาดนี้เลยเสียดาย เสียดายบางลูก เสียดายบางแต้ม เสียดายแต้มที่เราควรจะได้ แต่ไม่ได้ สุดท้ายก็กลายเป็นส้มๆที่ปาดปาดเจ้าภาพอย่างเราไปในเซตที่สามสรุปคือเราแพ้ศูนย์ต่อสามเซตในสนามแรก อืม เอาใหม่ค่ะเชียร์กันต่อไป สาวไทยเราจะมีแข่งอีกทีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เวลาสองทุ่มครึ่งเราจะเจอกับทีมนางงามทีมชาติตุรกี และเราก็มาลุ้นมาเชียร์กันอีกนะคะว่าสาวไทยของเราจะคว้าชัยไปในนัดที่สองสนามที่สาม กรุงเทพมหานครได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับนัดแรกในสนามที่สาม กรุงเทพมหานคร ฝีมือการเล่นของสาวไทยแต่ละคนเป็นยังไง และเราจะมีวิธีการรับมือกับทีมชาติตุรกีในแมตช์ที่สอง แมตช์ต่อไปได้ยังไง อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งหมดศรัทธา สาวไทยเรายังมีแข่งอีกสามนัด เราเชียร์กันต่อไปสนามกรุงเทพมหานคร